ยังเร่งไม่ได้ครับ สลัดมาขึ้นขวา บอถึงสันติภาพไหลต่อ อิรฟานโฉบแล้วครับ อิรฟาน พาวนหนี วนแล้วได้ซ้ายแทงช่องให้กับลานิวได้ตวัดเปลี่ยนทางมาที่จุดนัดพบไม่มีใครครับเป็นสวิตมาเคลียร์ได้ว่า ตัวเติมมา อย่างชาติก็มาไม่ทัน
หักหลอกมาได้สวยแล้วแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนะครับจ่ายไปตามความรู้สึกเลยครับรานิวซันตาน่าครับ ไม่ทันได้หันมองนะครับชนาธิป ก็ไม่ได้ตามมาลึกขนาดนั้นครับ ผมไม่คิดว่ารานิวจะหักมานะครับ มุมแคบนี้ไม่ลุ้นยิงครับกองหน้าชาวบราซิลธีรพงษ์ยังไม่ได้ทำงานอะไรหนักเอาแต่ขว้างลูกนี้ไม่ได้เปรียบเองครับและโดนดักได้นะครับ
บอชนาธิป เปิดเปิดไปฉลับ <laughs> วีรพงษ์ดีครับยังยังยืนเสาแรกอยู่ บอฉลับบล็อกมาแล้วครับ
ชนาธิปวางแล้ว เนี่ยครับบอลเปลี่ยนทางเท้าพิชาเข้าหา ธีรพงศ์ครับ วันนี้นี่
ครับทีนี้เมืองทองบ้างจังหวะโรบักมีปรเมศ มันคนละทางก็เลยสวนไม่ได้ทีนี้บีจีบ้างอิรฟาน อิรฟานช้านุ่นชกอาครับชกได้ของคณะแล้วจะขึ้นมาสามคน ปรเมศไหลต่อ คณะตัวขวาตัวขวามา มาซัดเองฉลับบล็อกครับกรวิทย์มาหลอกขยับติดบล็อก ลูกเตะมุมของทางเมืองทองครับ
อดทนรอจังหวะที่จะ โจมตีกลับแบบโต้เร็วนะครับสำหรับเมืองทองครับ แผนหลักในช่วงเริ่มเกมวันนี้ครับ กฤษดา เหมือนโดนรุมนะครับแต่ว่ายังขยับมาบล็อกได้นะครับ
ให้แล้วตุลินทร์ ตัวสอง ล้อเองล้อแล้วแทงเล่นกันกับทางอิรฟานเบิร์ดมากับสารัตมาที่ชนาธิปได้ชนาธิปเล็งเป้าไหลให้กระโดดสดาหักข้อมาที่จุดนัดพบจังหวะนี้ ลานิวจะไม่เข้ากรอบแล้วครับ
นี่ลำเลียงกันมาลูกนี้ ต่อบอลตามช่องครับแล้วก็ วิ่งสอดมาได้ตามเส้นทางแล้วนะครับ การเข้าทำแบบนี้ของ บี จี ถือว่าเป็นจุดน่ากลัวครับชนาธิปโนซึดะและรานิว เกือบลงตัวแล้วครับแต่ว่า จังหวะสุดท้ายครับรานิวโดนซิโซโก้เข้ามาบีบ
สดะพื้นที่มีเอาดูว่ามาสี่คนให้ชนาธิป ขวาซัดเองครับชนาธิป ยังไม่ได้ลุ้น
คราวนี้ลองเองบ้างครับบอลมันเหินครับ ธีรพงษ์ยังไม่ต้องเซฟ วันนี้ทั้งสารัตทั้งชนาธิปก็ กลับมาเจอกับเมืองทองอีกครั้งนะครับ
ตัวขยับทางขวาอย่างริฟานนี่ ตรงนี้สุดะพื้นที่มี ล็อกแล้วแทงมาชนาธิป ไหลทะลุช่องให้กับทางสันติภาพได้ได้จอดจ่อแล้วตรงนี้ลานิวโอ้มาติดทางโอตาโกนอฟครับว่า ยังยังศูนย์ศูนย์
โอกาสทองเลยนะครับสันติภาพจันง่อม แต่งตัวนานไปนิดนึงครับดูการให้ช่องของชนาธิปนะครับเหนือชั้นมากครับอ่าเพียงแต่ว่าก็กำกึ่งล้ำไม่ล้ำอยู่นะครับโอ้แต่สันติภาพไปจับบอลแล้วย้อนตัวต้องเสียเวลาตรงนี้ครับเลยทำให้โอตาโคนอฟนี่ไหวตัวทันนะครับในการบล็อกรานิว
มันจะฟ้องจะเอาแฮนด์บอลแล้วครับแต่ภาพ
อืม
ถ้าวัดจริงน่าจะมีจังหวะลุ้นล้ำหน้าก่อนแล้วครับว่าล้ำไม่ล้ำ
ครับ
พอดีบอลไม่เข้าก็เดินหน้าต่อครับ ให้กับวลิตวลิตมีเวลาได้ย้อนมาให้กับชนาธิปพักพักห่างตัวแก้กระชอกมาแถวสองไม่มีใครอาสรวิทย์ให้มาที่ โลบักแล้วขวาปรเมศตัวซ้ายมีคณะอยู่มีคณะอยู่อาครับบอลมาถึงหลุดเดียวของทางคณะคำยกได้บรรจง เป็นวลินทร์ที่มาดูว่าคณะเองก็อาจจะยังแหยงครับ โอ้โห
โอ้โห เงื้อง่าไปหน่อยครับจังหวะนี้
อืม
คือบอลแรกจับดีแล้วนะครับ แล้วถ้าตัดสินใจสับไกลเนี่ยวรินทร์ถึงจะมาเร็วก็จริงครับแต่บล็อกไม่ทันแน่ครับคือถ้ากดเลยเนี่ยครับ
อืม
แต่อาจจะคิด เรียกว่า เปลี่ยนใจขึ้นมาในเสี้ยววินาทีสุดท้าย
ครับสันติภาพ ไหลมามาที่ชนาธิปมองเปิดไม่ได้เจอบังโดยคณะ โนสุดทางสลัดครับไปที่กฤษดากฤษดาเห็นเห็นชนาธิปมา พี่ชาแล้วครับมาบังทุ่มมาหาปรเมศ ไม่ดูว่ากฤษดาดักแล้วเขาทางปรเมศมาได้อาครับทัน ซ้ายมาอีกแล้วมาดูจังหวะซ้ายบอลถึงคณะปรเมศขอแล้วคณะ รอปรเมศขลามขอซัดเองครับดูนี่ชลานนท์ก็ขอมือทุบทิ้งออกไปได้บอลทุ่มของเมืองทอง
เป็นครั้งแรกในเกมนี้เลยนะครับที่ต้องออกแรงครับสรานนท์อนุอิน คราวนี้นี่ไม่เงื้อง่าราคาแพงแล้วครับคณะตัดในได้ตัดสินใจ ยิงเน้นๆแล้วครับบอลสายด้วยนะครับ นี่ครับบอลโต้ของเมืองทองนี่เน้น ขึ้นมาแล้วทำเร็วได้จบนะครับ แต่ขยับออกมา ถือว่า จากเส้นประตูเนี่ยขยับมาแล้วทำให้ มุมในการเซฟของตัวเองก็ได้เปรียบนะครับ
โค้งมาเสาแรกลูกนี้พีรพงษ์โชคมาได้ มีเสียงวิดังขึ้นครับ เป็นบอลทางเมืองทองนะครับ มาตรงนี้เป็นกุมิสเติมมาใหม่เติมติดสรวิทย์วรินทร์ปล่อยทุ่มแล้วครับ หนทางที่กฤษดา กฤษดาลึกมาหาสันติภาพตั้งย้อนไปให้จอดจอตรงนี้โอ้โหว่าลานิว ยังอุตส่าห์แต่งด้วยครับโอ้โหแต่ก็ถ้าไม่ล้ำหน้าก็ได้ละครับบีจีจะขึ้นนำ
โอ้โหเข้าไปเฮกันกับสันติภาพเลยครับคนที่ชงกลับมาให้นะครับ แล้วช่วงนี้นี่ ร้อนแรงหวังพึ่งได้อยู่ถูกที่ถูกเวลาแทบจะตลอดครับสำหรับรานิวซันตาน่าครับนี่ทำประตูได้สามเกม ติดต่อกันนะครับรวมในฟุตบอลถ้วยด้วย โอ้โหมาได้ก่อนจบครึ่งเลยนะครับ เวลาเหลืออีกไม่เยอะแล้วครึ่งแรกสำหรับ คู่นี้ครับ บีจีปทุม ออกนำครับ เจ้าถิ่นที่ ชนะเกมในบ้านในไทยลีกมาสามนัดติด
จังหวะสันติภาพไม่ล้ำแล้วครับเมื่อสักครู่นี้ก็ พอไม่ล้ำแล้วจังหวะของทางลานิวก็ ใต้อยู่แล้วใต้บอลอยู่แล้ว
โอ้โหจุดนัดพบเลยครับ
อืม
แล้วสันติภาพหกชงไปเนี่ยรานิวพักหน้าขาก่อนด้วยนะครับเหนือตรงนี้ครับทำให้พีรพงษ์นี่ถลำเลยนะครับ คือถ้า จะทำจังหวะแรกอาจจะ โดนเหลี่ยมไม่ถนัดขนาดนี้ พื้นที่แคบแต่ต้องการเทคนิคสูงมากเหมือนกันนะครับ
โรบักออกคนหนึ่งครับเห็น
ปุรเชษฐ์ทอดสนิทกับธีรพลยอดเยอะนะครับแทนโรบักกับกรวิทย์
ก็ต้องขยับเอา ดูว่าจะเป็นปรเมศไปยืนหน้าเป้าหรือไม่ครับตรงนี้ชนาธิปหลอกหลอกสรวิทย์แล้วข้ามฟาก เฮหาสันติภาพมีเวลาครับสันติภาพมีเวลาบรรจงมาที่จุดนัดพบแล้วตลานิวโอ้โห โอตโกโนะไปจับบอลพลาดเลยเข้าทางลานิว สองศูนย์ เลยครับโอ้โห
ลุ้นแฮตทริกแล้วนะครับรานิวซานตาน่าครับ ในกรอบเขตโทษนี่ ไว้ใจได้จริงๆครับโอ้โหแล้ว บอลมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ท้ายครึ่งแรกก็ เติมเข้ามาทำประตูขึ้นนำนะครับโอ้แล้วลูกนี้นี่ยิ่งสำคัญเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ เมืองทองเองเริ่มจะตอบโต้มาได้น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ต่อกุนอฟ
อ่าก็บอลฉลับนะครับ
อืม
อืมเป็นใจให้รานีครับที่ จากทีแรกเนี่ย แตะเฉียวๆแล้วกลายเป็นโอตาโกนอฟก็เลย
ตั้งให้ใหม่ สกัดมาเข้าทางใหม่
คือ เตะสกัดผิดจังหวะไปเลยนะครับเพราะว่าบอลที่ฉลับรานีมันเด้งโดนขาเขากลับไปหา
อืม
กองหน้าชาวบราซิลใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่ หกประตูแล้วครับในไทยลีกฤดูกาลนี้นะครับ ศูนย์หน้าที่เคยเล่นอยู่ ในทั้งลีกจีนนะครับ